สถานีวิทยุสราญรม AM1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ติดตามรายการเราคืออาเซียนอยู่ทาง YouTube นะครับ YouTube saranrom radio นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการเราคืออาเซียนนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดี
ค่ะ
ช่วงเช้าๆ 6:30 ถึง 7:00 นนะครับ กับผมผู้ดำเนินรายการนะครับ สุวิทย์มังคละ กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
วันนี้มากับน้องสาว
คนเดิม
คนเดิมนะครับ ที่เคยมาช่วยจัดรายการแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เป็นน้องชื่อ
ค่ะ สุ
แนะนำเลย
ค่ะ ชื่อสุภาพิษอิสระเสือพงษ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟิวเจอร์ค่ะ
ครับน้อง Future นะครับ แปลว่าอนาคต
ค่ะ
นะครับเป็นชื่อที่มีความเป็นมงคลพอสมควร เพราะว่า
ใช่
เราจะไม่อยู่กับปัจจุบันและอดีตนะ
ไปอนาคตเลย
ไปอนาคต <laughs> นะครับถ้ามองไปอนาคตอันใกล้เนี่ย
ค่ะ
2558 นะปลายปีเกิดอะไรขึ้นคะน้อง
ค่ะ
Future
เปิดประชาคมอาเซียนหรือเปล่าคะ
ถูกต้องนะครับ ใช้คำว่าเปิดประชาคมอาเซียนก็ได้
ค่ะ
หรือว่าเขาชอบใช้คำว่าเข้าสู่ประชาคมอาเซียนก็แปลว่าอะไร
เข้าสู่
แปลว่าอาเซียนแต่เดิมที่ตั้งมา 48 ปีกว่าๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่ 8 สิงหาคม 2510 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ผ่านมามากกว่า 48 ปีแล้ว 48 ปีนิดๆเนี่ยนะครับ 2-3 เดือนเนี่ยนะครับ เราจะเรียกตัวเองใหม่ว่าเป็นอาเซียน Community แปลว่า
ประชาคมอาเซียนนั่นเอง
เก่งมากนะครับ ซึ่งประกอบด้วย 3 เสาหลักใช่ไหมครับ มีประชาคมการเมืองและความมั่นคง
ค่ะ เสาเศรษฐกิจ
ประชาคม เศรษฐกิจแล้วก็
แล้วก็
ประชาคมสังคมและวัฒนธรรม
สังคม ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งถ้าถามท่านผู้ฟังโดยเฉพาะแฟนรายการตัวยงเนี่ยนะครับ น้องฟิวเจอร์มีวันนี้เอาจดหมายด้วยที่ได้รับมาจากแฟนรายการของเราด้วย
ค่ะ
จะได้รู้ว่ารายการเราเนี่ยฮอตฮิตติดชาร์ตมีแฟนรายการจริงๆจริงๆนี่เป็น
ใช่ เยอะมาก ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เฉพาะเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเอง
ใช
ก่อนห่น้านี้มีส่งมาเป็น
เยอะมาก
นะฮะ เราจะไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเยอะมากพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด แล้วก็จะต้องเรียนว่าคิดถึง เพราะว่า 2-3 ครั้งแล้วครับที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ต้องขอประทานโทษจริงๆที่ผมติดภารกิจ เป็นภารกิจราชการนะครับน้องฟิวเจอร์ทราบดีเพราะว่าก็ไม่ได้เข้ามาที่กระทรวงเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ไปเดินสายอยู่นะครับทำงาน ข้างนอกกระทรวงซึ่ง เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ได้
ค่ะ
คิดว่า ทำประโยชน์นะหวังว่าได้ไป ช่วย ในเรื่องของการฝึกอบรมข้าราชการในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรด้วยวุฒิสภาด้วยได้ไปบรรยายด้วยได้ไปอัดรายการทีวีด้วยน้องฟิวเจอร์
โหสุดยอดเลยรายการอะไรคะพี่ออฟ
นะ โฆษณาหน่อยดีไหม
นิดหน่อย
เรามีรายการนะครับรายการคุณพระช่วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งออกอากาศช่อง1 Workpoint นะครับทุกวันอาทิตย์ช่วงเช้า9โมงถึง10โมงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รายการคุณพระช่วยเนี่ยเป็นรายการที่ทางกระทรวงการต่างประเทศเองให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ รู้เคยดูใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับเรื่องของไทยๆนะครับ
ค่ะใช่
ก็จะมี ในเรื่องของ การให้สัมภาษณ์นะครับบุคคลที่เป็นวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มี ช่วงของรายการช่วงแรกที่เรียกว่าคุณพระเชี่ยวนะครับ
คุณพระเชี่ยวชาญอะไรเงี้ยป่ะค่ะ
ใช่ เชี่ยวชาญถูกต้องแล้วนะครับซึ่ง ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศเนี่ยนะครับท่านเสกวรรณเมธีก็ได้ไปออกรายการแล้วก็พูดถึงเรื่องของการ เข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยแล้วก็เรื่องของการจัดทำหนังสือ เพื่อเฉลิมฉลองวโรกาสเรียกว่าวโรกาสละกันครบรอบ60พรรษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนช่วงที่พี่ออฟไปออกเนี่ยเป็นช่วงเรียกว่าคุณพระอาเซียนนะครับ
ช่วงอะไรพี่ออฟ คุณพระอาเซียนโห
ก็จะมีน้อง หนุ่มๆนะฮะหน้าตาทุกกนิกทุกกนิกเป็นลูกพี่ได้แล้วฮะอายุประมาณ 20เนี่ยนะครับเรียนอยู่ระดับปริญญาตรีเนี่ยเป็นพิธีกร
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม
ร่วมกันนะครับ กับผมก็เป็นในฐานะวิทยากรน้องก็จะมีคำถามเป็นเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนเรื่องของประเทศสมาชิกอาเซียนก็จะเป็นช่วงสั้นๆ 2-3 นาทีแต่ว่าเต็มไปด้วยสาระ
อืมทั้งหมดกี่ตอนนะคะเนี่ยที่ไป
นะฮะ ไปอัดไว้13เทปเพราะฉะนั้นเนี่ยออกจนเบื่อไปเลยครับ ทั้งหมดไม่รู้กี่อาทิตย์นะครับ13อาทิตย์ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คิดว่าน่าจะไปถึงช่วงปลายปีเลยนะครับ
อืม โอ้โห
ฉะนั้นติดตาม ผลงาน
<laughs> ได้
<laughs> เหมือนฝากผลงานนะ
ค่ะ
ติดตามรายการแล้วกันเพราะว่ารายการคุณพระช่วยเนี่ยเป็นรายการที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ได้สาระความรู้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรม
อืม
นะครับ แล้วเราก็เน้นในเรื่องของอาเซียนในช่วงโค้งสุดท้ายไม่กี่เดือนที่เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วย
ค่ะ
ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการต่างประเทศเลย
สุดยอดเลย
นะครับ แล้วก็จริงๆมีอีกรายการหนึ่งซึ่ง ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยเลยนะครับเป็นรายการจริงๆพี่อ๊อฟได้ไป เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นวิทยากรประจำรายการมานานแล้วล่ะนะครับเป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับชื่อรายการนักคิดตะลุยอาเซียน
อ๋อ
อันนี้ออกอากาศทาง Modern Nine TV หลัง Modern Nine การ์ตูนนะครับช่วงประมาณ
โอ้
10:30 นทุกวันเสาร์
กำลังตื่นกันพอดีเลย
เด็กๆอาจจะ จริงๆมันเป็นรายการเด็กนะมีเด็กสองฝั่งมาตอบคำถามเกี่ยวกับ
อ๋อ
ประเทศสมาชิกอาเซียนรายการเขาก็จะไปถ่ายมานะครับเป็นเกร็ดความรู้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของประเทศสมาชิกอาเซียนนี่แหละแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจเขาก็จะตั้งเป็นคำถาม
อ๋อ
แล้วมีดารานักคิดมานะครับมีพี่ตั๊กบริบูรณ์ด้วยนะครับซึ่งจะขำๆด้วยแล้วก็
ใช่
บันเทิงแต่มีสาระด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี พิธีกรนะครับน้องอาร์มเนี่ยถามคำถามนะครับแล้วช่วงสุดท้ายเนี่ยพี่อ๊อฟก็จะเป็นวิทยากรในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคำตอบของแต่ละเรื่องนั้นๆนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่ง ติดตามได้ครับทุกวันเสาร์ทาง Modern Nine TV หลัง Modern Nine การ์ตูนประมาณ 10:30 นนะครับ
อืม
ก็เพิ่งไปอัดมาอีก3เทปอาจจะเป็นช่วงวันที่17ตุลาคมนะครับแล้วก็ไป3สัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์ตุลาคม
ค่ะ
นะครับก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนซึ่งเป็นประโยชน์อันนี้ได้รับการสนับสนุนจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
ทำมาแล้วปีที่3ด้วยปีนี้นะครับ
โอ้สุดยอดเลย พี่ออฟของเรา
ก็เราก็ให้การสนับสนุนเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของ เรียกว่าหน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องของอาเซียนของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแค่นี้เราไปช่วยเหลือกันได้นะครับก็ไปช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาเซียนโดยเฉพาะในหมู่เยาวชน
ค่ะ
นะครับตกลงว่าหนูจะดู
เยาวชนนี่คือ ดูหนูจะดู
ที่ผ่านมือได้ที่ผ่านมาได้ดูไหม
<laughs>
ไม่เคย
ไม่เคยดูเลยค่ะ
ลองดูนะครับไปดูรายการย้อนหลังทาง
ต้องไปลองดู
YouTube ก็ได้เดี๋ยวนี้นะครับเสิร์ชเข้าไปก็เป็นประโยชน์ดีนะสนุกดีนะครับ
โอเค ค่ะ ค่ะ
ละวันนี้ เรามี
วันนี้มีอะไร
เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการประชุม ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาซึ่ง พี่อ๊อฟไม่ได้ไปหรอกเพราะว่ามัวแต่ติดงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
คิดว่าท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามข่าวสารของบ้านเมืองก็จะทราบดีว่าเป็นการประชุมครั้งสำคัญครั้งหนึ่งประจำปี ในระดับโลก
ที่ไหนคะพี่อ๊อฟ
New York
นิวยอร์ก
City
ใช่ที่ท่านนายกของเราไปมาหรือเปล่าคะ
นี่เก่งมากจ้ะนะครับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านได้เดินทางไปที่นครนิวยอร์กนะครับประเทศสหรัฐอเมริกา
ติดตามข่าว ค่ะ ค่ะ
เพื่อเข้าร่วมการประชุมเรียกว่าการประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะครับ
ยิ่งใหญ่มาก
UNGA นะครับย่อมาจาก United Nations General Assembly นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่70สมัยที่70เพราะว่าถ้านับ ปีที่หลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงคือปี 1945 หรือ
ค่ะ อ่า
2500ขอโทษ
ค่ะ
2488 นะครับนับมาก็70ปีพอดีปีนี้ 2558 นะครับ
58
สหประชาชาติเนี่ยก็ก่อตั้งตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาหลังสงครามโลกสิ้นสุดลง 1945 แล้วก็มีการประชุมมาทุกปีเป็นประจำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมัยนี้ก็เลยเป็นสมัยที่ 70 นะครับ
ยาวนานมาก
ยาวนานไหมมีประเทศสมาชิกอยู่ในสหประชาชาติกี่ประเทศ
193
โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก อันนี้นี่ต้องให้รางวัลเมื่อกี้คุณครูอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนะเพิ่งมาเขาเรียกว่าประเมิน
ใช่ประเมินการทำงาน
การฝึกงานด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็มีนั่งปลื้มอกปลื้มใจอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่า น้องฟิวเจอร์นี่ช่วยงานเป็นอย่างดีนะ นี่พูดจริง
ค่ะ
ๆ เลยนะครับ ก็ การประชุมครั้งนี้นะครับน้องฟิวเจอร์เขาไม่ได้ไป
ค่ะ
กันเพื่อที่จะไปร่วมประชุมสหประชาชาติเท่านั้น
อ๋อ
แต่เขาจะใช้โอกาสนี้เนี่ยในการประชุมอื่น ๆด้วย เพราะว่า ไหนๆผู้นำจากหลายประเทศมาก อาจจะไม่ครบทั้ง 193 ประเทศ แต่ปีนี้รู้สึกว่าเนื่องจากเป็นปีที่สำคัญครบรอบ
ค่ะ
70 ปีด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ เป้าหมายด้านการพัฒนาแห่งศตวรรษเคยได้ยินไหม Millennium Development Goal นะครับ MDG
ยังไม่เคยได้ยินเลย
นะครับ ซึ่ง MDG เนี่ยตั้งมาชื่อมันก็บอกแล้ว Millennium คือปี 2000 นะครับ
ประมาณ
ปี 2000 เนี่ยเขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมาคือ MDG ก็มีเป้าหมายด้านการพัฒนาระบุไว้ แล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าใน 15 ปีเนี่ย จะต้องทำให้สำเร็จแล้วมา ดูกันอีกทีนะครับ
อ๋อ
ก็ปรากฏว่าปีนี้ 2015 ครบรอบ 15 ปีแล้วนะครับ
แล้วก็มาดูว่ามัน
ไปถึงไหนอย่างไร
เกิดอะไรขึ้น ค่ะ
รวมทั้งมีการคิดเรื่องของเป้าหมายด้านการพัฒนาภายหลังปี 2015 ด้วย จะได้ต่อไปนะครับ
อ๋อ
ต่ออายุต่อไป ซึ่ง ที่ประชุมสหประชาชาติเนี่ยก็ เรียกใหม่ว่าเป็น Sustainable Development Goal หรือ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็เป็น post 2015 ในระดับสหประชาชาตินะครับ
อืม
ในระดับอาเซียนเองเรามีการพิจารณาเหมือนกัน เพราะว่าปลายปีนี้เรามีเป้าหมายใช่ไหมครับ เราก็มีเป้าหมายระดับภูมิภาคของเราเป็น
ใช่
ประ
ประชาคมอาเซียน
ชาคมอาเซียน 2015 นะครับ
ค่ะ
2518 ซึ่งภายหลังปี 2558 เนี่ย เราก็จะมี post 2015 vision เหมือนกันนะครับ
อืม
คิดกันแล้วคณะทำงานระดับสูงได้สรุปแล้วนะครับ ตอนนี้จริงๆ
ค่ะ
ร่างสุดท้ายก็เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวของวิสัยทัศน์ 2015 2025 อีก 10 ปีข้างหน้า
โอ้
เขาเรียก Vision 2025
ยาว ระยะยาวไปเลย
ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในรายละเอียดแล้วเดี๋ยวรอให้ท่านผู้นำพิจารณาก่อน แล้วก็
ค่ะ
ให้การรับรองก่อนในช่วงปลายปีนะครับ จะมีการประชุมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับ จะเป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่
ค่ะ
27 ซึ่งจะเป็นครั้งสำคัญเพราะว่าจะเป็นครั้ง
อ๋อ
ก่อนที่เราจะก้าวสู่ประชาคมนะครับ
เข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มตัว
ถูกต้องแล้วก็จะมีการให้การรับรองเอกสารสำคัญตัวนี้นะครับที่เรียกว่า Vision 2025 นะครับอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ยกยอดเล่าให้ฟังอีกที
ค่ะได้เลยค่ะ
นะครับ เข้าสู่เรื่องของอาเซียนที่ไปเกิดขึ้นที่นครนิวยอร์กเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการประชุม
ค่ะ
Informal ASEAN Ministerial Meeting
อืม
ทำไมถึงเรียกว่า informal เพราะว่ามันเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งจัดขึ้นเรียกว่าอย่างไม่เป็นทางการเพราะว่าไม่เรียกว่าเป็นกลไกทางการแต่อาศัยโอกาสที่เขาไปพบเจอกันอยู่ที่สหประชาชาติเนี่ยแหละ
ค่ะ นิวยอร์กค่ะ
ที่นิวยอร์กเนี่ยแหละ
ค่ะ
ได้พบกันก็คุยกันซะหน่อยนะครับเพราะไหนๆรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเดินทางร่วมไปกับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีหรือว่าผู้นำของประเทศสมาชิกอาเซียนที่ไปเข้าร่วมการประชุมสหประชาชาติอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
การประชุมนี้แน่นอนครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียนะครับชื่อดาโตสรีอานิฟาอามันนะครับ
ค่ะ
ท่านเป็นประธานของการประชุมเนื่องจากมาเลเซียเป็นประธานในปีนี้
ค่ะ
นะครับโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยนะครับกัมพูชาเมียนมาฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสปป.ลาวบรูไนดารุสลามนะครับและ
ค่ะ
SOM leader ของอีก2ประเทศคือสิงคโปร์ซึ่ง SOM leader เนี่ยเป็นระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสคือปลัดกระทรวง
อ๋อ
รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ
และก็ SOM leader หรือว่าปลัดกระทรวงของเวียดนามด้วยเข้าร่วมนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนี่แหละนะครับ
ค่ะ
สาระสำคัญนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้เนี่ยเอาอย่างแรกเลยที่สำคัญเลยคือ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยที่ไปเข้าร่วมกับประชุมเนี่ยท่านดอนปรมัตถ์วินัยนะครับท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะมีการปรับครม.ครั้งล่าสุด
ค่ะ
นะครับซึ่ง อดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเราก็คือท่านธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ท่านก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นหรือทำหน้าที่รับตำแหน่ง
ค่ะ
นายกรองนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมนะครับในขณะที่ในส่วนของ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยท่านดอนปรมัตถ์วินัยก็รับตำแหน่งมา เป็นครั้งแรกที่ท่านไปเข้าร่วมการประชุมกับ เรียกว่า เพื่อนรัฐมนตรี <laughs> ฟังดูแบบว่านะ
ค่ะ
ใกล้ชิด เพื่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของประเทศสมาชิกอาเซียนอีก9ประเทศครับ
ค่ะ
นะครับก็เลยมีการพูดต้อนรับกล่าวต้อนรับท่านดอนนะครับในที่ประชุมด้วย
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันเมื่อกี้พี่พูดแล้วว่ามีปลัดกระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์ที่รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสิงคโปร์เนี่ยเพราะว่าล่าสุดนะครับมี
ค่ะ
การแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์คนใหม่นะครับ
อืม
ชื่อดร.วิเวียน บาลาคริชนันนะครับ
วิเวียนบาลาคริชนัน
ครับผม ก็มีการกล่าวแสดงความยินดีกับดรวิเวียนในฐานะที่เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสิงคโปร์คนใหม่ด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ในส่วนของผลลัพธ์ของการประชุมที่สำคัญนะครับ ก็มีเรื่องของ ASEAN Ministerial Statement on the occasion of the 70th Anniversary of the United Nations
ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษซะยาว ความหมายก็คือเป็นแถลงการร่วมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอาเซียน ในโอกาสที่สหประชาชาติครบรอบกี่ปีจ๊ะเมื่อกี้พูดไปแล้ว
ค่ะ 70 ปี
70 ปีนะครับ
ค่ะ
โดยอันเนี้ยไทยได้เสนอ บอกว่า อยากจะให้มี statement ของอาเซียนร่วมกันออกมานะครับ
อืม
สาระสำคัญของมันมีอะไรบ้างคะ ลองอ่านซิ เรามีสคริปต์ของเราอยู่แล้ว แสดงความชื่นชมบทบาทของ
UN ค่ะในการส่งเสริมสันติภาพความมั่นคงการพัฒนาและสิทธิมนุษยชนนะคะ
ครับ ประเด็นสำคัญทั้งนั้นเลยน้อง
ค่ะ
ฟิวเจอร์ถ้าดูนะครับ
ค่ะ
เรื่องของส่งเสริมสันติภาพก็ดีความมั่นคงก็ดี อันนี้เป็น
ค่ะ
เป้าหมายแรก ๆ เลย
ของ UN
หลังจากใช่ถูกต้อง เพราะว่าหลังจากเกิด
ความโลกครั้งที่สอง
สงครามโลกครั้งที่ 2 ไปนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของสันติภาพและความมั่นคงนี่แหละที่สหประชาชาติให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการพัฒนานะครับที่พูดถึงเรื่องของ
อืม
development goals ที่
ค่ะ
เกริ่นในช่วงต้นของรายการ และสิทธิมนุษยชนแน่นอน
แล้วก็
เพราะว่ามี
แน่นอน
UN Charter on Human Rights
ใช่ค่ะ
นะครับ มีกฎบัตรของสหประชาชาติเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วย
มนุษยชนค่ะ
และเรื่องอื่นมีอะไรที่เขาเขียนอีกในเรื่องของแถลงการร่วมอันนี้นะครับ
สร้างความสอดคล้องกันระหว่างอาเซียน Post 2015 Vision กับ2030 Agenda for Sustainable Development ค่ะ
เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
เป้าหมายด้านการพัฒนาเนี่ยภายหลัง 2015 เนี่ย
ค่ะ
สหประชาชาติได้จัดทำนะครับในเรื่องของเป้าหมายด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่อาเซียนมีวิสัยทัศน์หลัง 2015 เช่นกัน
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการที่อาเซียนเนี่ยยืนยันการสนับสนุนการสมัครของประเทศสมาชิกอาเซียนในองค์การระหว่างประเทศต่างๆ โดยรวมถึงการที่ไทยเนี่ยสมัครเป็น สมาชิกไม่ถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC นะครับ Security Council ด้วยวาระปี 2560 ถึง 2561 ก็คืออีก 2 ปีข้างหน้าเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในปีหน้า 2016 หรือ 2559 เนี่ยจะมีการเลือกตั้งแล้ว
อืม
เพื่อให้ไทยเนี่ยจะดำรงตำแหน่ง สมาชิกไม่ถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือไม่วาระ
ชินทรค่ะ
2 ปี 2560 ถึง
อืม
2561 ก็เป็นการตอกย้ำว่าไทยสมัครตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะหมดรายการ เวลาวันนี้นะครับ มีอีกนิดหนึ่งในเรื่องของผลของการประชุมที่นิวยอร์กเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เขาพูดกันก็คือว่า เนื่องจากเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศครับน้องฟิวเจอร์ก่อนที่จะมีการประชุมผู้นำในปลายปีเมื่อกี้เกิดแล้วครั้งที่เท่าไหร่ปีนี้อีกครั้งหนึ่งที่เดือนพฤศจิกายน
ค่ะ ครั้งที่27
ถูกต้องนะครับเป็นการประชุมเรียกว่า Summit หรือการประชุมสุดยอดนะครับ
ค่ะ
นั้นที่ประชุมเนี่ยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ได้เอารายการเขาเรียกว่า outcome document เอกสารผลลัพธ์ต่างๆแต่ว่ากางดูกันเลยนะครับว่า
อืม
โอเคไหมเราจะมีเรื่องอะไรบ้างที่จะต้องให้ผู้นำช่วยดูช่วยพิจารณาให้การรับรองนะครับ
ค่ะ
เอกสารสำคัญเนี่ยมี2ฉบับคือหนูอ่านหน่อยเร็ว
2015 KL Declaration on the Establishment of the ASEAN Community
ดีมากเป็นสาวเชียงใหม่ที่ออกเสียงภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ
<laughs> ค่ะ
เชียงรายโทษที
เชียงใหม่
เชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่เจ้านะครับKL
เชียงใหม่เจ้า
Declaration หรือแถลงการกัวลาลัมเปอร์อันนี้นะครับเป็นเรื่องของการจัดตั้งประชาคมอาเซียนนั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ KL Declaration on the ASEAN 2015
no
เอ้ย2025ค่ะ Forging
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 Ahead Together นะครับก็คือเรื่องของการจัดทำวิสัยทัศน์
Ahead Together
2025 นั่นเองที่พี่พูดถึงเพราะฉะนั้นจะมีเอกสาร2ตัว
ค่ะ อ๋อ
ตัวหนึ่งคือเรื่องของการจัดตั้งประชาคมแน่นอนปลายปีนี้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ
ค่ะ
Vision 2025
10 ปีข้างหน้า
อีก 10ปีข้างหน้าอาเซียนจะทำอะไรทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวเพื่อให้ผู้นำให้การรับรองครับในปลายปี
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นขอปิดท้ายรายการด้วยการถามคำถาม ถามเลยเนี่ย เอกสาร2ฉบับ
สองฉบับที่เราได้พูดถึงเมื่อกี้มีชื่อว่าอะไรบ้าง
ใครฟังทันก็ฟังทัน
ฟังทันมาตอบกันด้วย
ไม่ทันก็ไปเปิดเว็บไซต์หรือ YouTube นะครับแล้วก็ฟังซ้ำอีกครั้ง
แล้วก็ส่งจดหมายมาหาเราด้วยนะคะ
ครับถ้าดูทาง YouTube ก็จะเห็นนะครับเรามีจดหมายมากมายวันนี้ไม่ทันได้เอามาอ่านตอนแรกจะให้น้องฟิวเจอร์อ่านนะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้เวลาหมดแล้ว
มากมาย ค่ะ ค่ะ
พี่ขอบคุณน้องฟิวเจอร์
ค่ะ
และคิดว่าน่าจะต้องเชิญมา
ยินดีค่ะ ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปเพื่อที่จะให้ช่วยกันพูดคุยหน่อย
<laughs> ค่ะจัดคนเดียวเหงาเนาะพี่ยอมเนาะ
หนึ่งอย่างแล้วท่านผู้ฟังอาจจะเบื่อเสียงทุ้มๆต่ำๆของพี่
<laughs> เสียงหล่อแล้ว
รอแล้วแต่ว่ามันเบื่อไงฟังเสียงต้องมีเสียงสาวมาผสมด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับติดตามรายการเราคืออาเซียนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอังคารนะครับตอนเช้าๆ
ค่ะ ค่ะ
6:30 นนะครับตื่นมาพบกันครับวันนี้รักษาสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ